ช่วงมิตรผลมิตรแท้มืออาชีพ เค้กกล้วยหอมถือเป็นเค้กในตำนาน เมนูยอดฮิตที่หาทานง่าย อร่อยรสชาติหวานหอม ช่วงมิตรผลมิตรแท้มืออาชีพวันนี้ ได้นำเมนูเค้กกล้วยหอมมาเป็นหนึ่งในเมนูเวิร์กช็อปอาจารย์ผู้สอนให้เทคนิคกันไปเน้นๆ เพื่อให้สามารถนำสูตรนี้ไปต่อยอดกับธุรกิจของตัวเองกันต่อไปค่ะ กิจกรรมของเรามีผู้ให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก เช้านี้เดินทางเข้ามาลงทะเบียนกันอย่างคึกคักเลยค่ะ
วันนี้เนี่ยมิตรผลเขาให้สินค้ามาสนุกด้วยกัน คือตัวน้ำตาลตัวนี้ค่ะ
วันนี้เรามาเรียนเค้กกล้วยหอมกันนะครับ
บรรยากาศในห้องเรียนเป็นไปอย่างสนุกสนาน อาจารย์สอนเทคนิคมากมาย และจากสูตรนี้เพื่อให้ได้เมนูเค้กกล้วยหอมที่มีความนุ่ม หอมและหวานกลมกล่อม ส่วนผสมสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ น้ำตาลอ้อยธรรมชาติตรามิตรผลนั่นเอง เราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ แป้งเค้ก เบกกิ้งโซดา ผงฟู และเกลือป่นให้เข้ากัน เติมน้ำตาลอ้อยธรรมชาติตรามิตรผล เคล้าให้เข้ากัน ใส่ไข่ไก่ลงในภาชนะ กล้วยหอมบดละเอียด เนยสดชนิดเค็มอ่อนตัว นมข้นจืดละลายน้ำมะนาว คนผสมให้เข้ากัน ค่อยๆ ใส่ส่วนผสมแป้ง คนให้เข้ากันอีกครั้ง ตักส่วนผสมลงในพิมพ์ วางเรียงบนถาดอบนำเข้าอบจนสุกดี พักไว้ให้เย็นใส่ภาชนะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ จากสูตรนี้จะทำได้ 80 ชิ้น ต้นทุนอยู่ที่ประมาณชิ้นละ 1.45 บาทเท่านั้นเอง ส่วนใครที่อยากได้สูตรเต็มๆ เพื่อนำไปเพิ่มยอดขาย สามารถเข้าไปดูได้ที่ YouTube Channel ยิ่งศักดิ์ Food TV ได้เลยค่ะ นอกจากสูตรเค้กกล้วยหอมแสนอร่อย และยังได้ความรู้การคำนวณต้นทุนสำหรับการทำขายแล้ว และผู้เข้าร่วมเวิร์กช็อปทุกคนยังได้รับประกาศนียบัตรไว้เป็นที่ระลึกด้วยค่ะ เราจะพาไปเยี่ยมชมกิจการของนักเรียนที่มาเรียนกับเรากันค่ะ ว่าหลังจากเข้าเวิร์กช็อปมิตรผลมิตรแท้มืออาชีพนำสูตรที่ได้ทำไปขายผลตอบรับเป็นอย่างไรบ้าง
สวัสดีครับ ผมเบนซ์เป็นเจ้าของร้าน Little Dragon นะครับ อยู่ริมถนนปากซอยเจริญกรุง 44 บางรักครับผม ที่เข้าร่วมเวิร์กช็อปในครั้งนี้นะครับทางร้านนะครับประกอบธุรกิจขายอาหารจีนติ่มซำครับ แต่ต้องการเพิ่มเมนูของหวานครับ เลยเห็นเวิร์กช็อปตัวนี้ทางแฟนเพจก็เลยสนใจครับ เมนูที่ผมได้เรียนนะครับจะเป็นการทำเค้กกล้วยหอมครับ หลังจากที่เราได้ไปลองเรียนดูแล้วครับ จากที่ผมไม่เคยทำเบเกอรี่มาก่อน ก็รู้สึกว่าสนุกครับ แล้วก็ชอบ แล้วก็ได้ประสบการณ์ดีๆครับในการเวิร์กช็อปครั้งนี้ครับ รู้สึกสนุกมากครับ นอกจากนี้นะครับผมยังได้ใช้น้ำตาลอ้อยธรรมชาติจากทางมิตรผลด้วยครับ เอามาทำขนมแล้วทำให้รสชาติหอมอร่อย และรสชาติคงที่ด้วยครับ หลังจากที่ไปเรียนมาแล้วและลองทำขายดู ลูกค้าก็ได้ชมว่าอร่อยมากครับ ขอบคุณกิจกรรมดีๆจากมิตรผลที่จัดเวิร์กช็อปมิตรผล มิตรแท้มืออาชีพครับ
เวิร์กช็อปมิตรผลมิตรแท้มืออาชีพ ครั้งต่อไปสำหรับผู้ประกอบการร้านอาหารที่กำลังสนใจเทรนอาหารสุขภาพ รีบสมัครด่วนกับคอร์ส Meat Avatar เนื้อสัตว์จำแลงมังสวิรัติกะหล่ำสองเกลอผัดหมูกรอบ หมูกรอบคั่วพริกเกลือ วุ้นเส้นผัดไข่หมูสับจำแลง ราดหน้าเนื้อสับมังสวิรัติรีบสมัครด่วนรับจำนวนจำกัดถึงวันที่ 12 พฤษภาคมนี้เท่านั้นนะคะ